ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 11 กันยายน 2566 ค่ะ วันนี้เจ๊ชอบ 6 ฟัน 6 นะคะ ชุดตัวเจาะหรือว่าชุด 2 ตัววันนี้ค่ะ 61 62 60 68 63 69 ชุด 3 ตัววันนี้นะคะ 064 ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ ถ้าใครชอบรอบไหนก็ตามรอบนั้นได้เลยค่ะ วันนี้เจ๊ชอบ 6 ฟัน 6 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ